อย่างที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนายปรีชาเรืองจันทร์พร้อมด้วยนายกอบต.ชมพูและนายอำเภอเนินมะปรางก็ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพความเสียหายหลังเหตุน้ำป่าจากเทือกเขาชมพูหลากท่วมหมู่บ้านน้ำป่าตำบลชมพูเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยนะคะระดับน้ำลดลงสู่ภาวะปกติแล้วแต่ก็ยังทิ้งร่องรอยของความเสียหายจำนวนไม่น้อยเพราะว่าน้ำป่าไหลแรงและก็เร็วมาก ประกอบกับบ้านเรือนที่อยู่บริเวณนี้นะคะอยู่ในที่ลุ่มติดกับเชิงเขาทำให้ประชาชนเดือดร้อนไม่น้อยกว่า100หลังคาเรือนพืชผลการเกษตรนั้นเสียหายกว่า200ไร่ค่ะ จากการตรวจสอบนะคะก็พบว่าท่อระบายน้ำหลัก5ช่องสามารถระบายน้ำออกได้เพียงท่อเดียวที่บ้านน้ำปาดหมู่2ตำบลชมพูอำเภอเมืองพิษณุโลกประกอบกับพื้นที่บ้านน้ำปาดเป็นพื้นที่ลุ่มและเป็นทางน้ำไหลผ่านนะคะทางผู้ว่าราชการก็เลยสั่งกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวพร้อมแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัย33หมู่บ้านที่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะส่วนน้ำป่าจากเทือกเขาแม่วงและน้ำฝนที่ตกหนักหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่ในอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะตอนนี้สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายระดับน้ำยังท่วมสูงกว่า1เมตรและมีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายแล้วกว่า 2,000 ไร่ค่ะ นางสมคิดคำมีนะคะอายุ 48 ปีชาวบ้านตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์บอกว่าปกติเนี่ยนะคะหมู่บ้านนี้น้ำจะท่วมทุกปีเพราะว่าอยู่ติดลำคลองแล้วก็มีน้ำจากหลากหลายสายมาไหลรวมกันแต่ปีนี้เนี่ยน้ำมาเร็วปกตินะคะเพราะว่าเพียงแค่ฝนตกข้ามคืนเนี่ยน้ำก็หลากเข้าท่วมแล้วทำให้ข้าวในนากว่า60 ไร่กำลังจะออกรวงก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดค่ะ